งามปานใดครับพี่น้อง งามคักงามแน่ ปลูกหญ้าหวานบนคันนา ฤดูนี้แหละครับโอ้โหสุดยอดเบิ่งเขาแตกกอออกมาครับแตกหน่อออกมาหน่อหนึ่งนี่ โอ้โห นะแตกออกสุตาเลยครับนะ แตกออกทุกตา อวบอิ่ม อวบอิ่มทุกยอดทุกตาคุณนะ สุดยอดนะครับโอ้โห หางามที่ไหนนี่ คุณนะ แตกออกทุกกาทุกตา ดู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  ปลูกหญ้าหวานบนคันนา สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องช่องเกษตรกรพาชมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตาม เบิ่งช่องเกษตรกรพาชมมื้อนี้นะครับมื้อนี้นาบานสิพามาอัปเดตเรื่องหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มีพี่น้องในช่องสมาชิกถามมาว่า ถ้าพื้นดินเฮาชุ่มชื้นมีความชุ่มชื้น เฮาจำเป็นต้องเอายอดพันธุ์ไปชำบ่ครับ จำเป็นต้องชำยอดบ่ครับต้องทำ จำเป็นต้องชำกิ่งมันบ่ครับ ก็มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งคำตอบเลยนะครับว่า ถ้าพื้นที่ของท่าน หรือว่าบ้านเฮาเนี่ย มันมีฝนตกชุกต่อเนื่องภายในตั้งแต่มื้อที่เฮาปลูกนะครับ ก็พี่น้องก็บ่จำเป็นต้องเอาไปชำนะครับ ก็เหตุผลเดียวก็คือว่าให้มันออกฮากก่อนเฮาจังเอาไปปลูกนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่า เนี่ยปลูกนำคันแท่นานี่ครับ บ่ต้องชำครับบ่ต้องชำปลูกได้เลย หญ้าหวานอิสราเอลเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องถ้าดินมันเปียกๆหรือว่ามันมีความชื้นสูงๆนี่ เราสามารถ ปลูกได้เลยบ่ต้องชำ บ่ต้องเอาท่อนพันธุ์มันไปชำ ก็นี่ครับผมก็ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่า พื้นที่ดินเฮามันมีความชุ่มชื้นมันมีความ มันหรือว่าอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ เฮาก็บ่จำเป็นต้องชำเลยครับ ที่ว่าพี่น้องต้องเอาไปชำเพราะว่าพี่น้องซื้อท่อนพันธุ์ มาจากทางไกลครับ มันเดินทางมาไกลมันสิมีความเหี่ยวความเฉา เฮาก็ชำให้มันแตกฮากก่อน ครับชำให้มันแตกฮากก่อนแล้วก็จังเอาไปปลูกให้มันฟื้นโตก่อนครับเพราะว่ามันเดินทางมาอย่างหน่อยก็ 4-5 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อ แล้วก็เขาตัดมาจักมื้อแล้วก็บ่ฮู้ครับตัดแล้วก็เอามาปอกเปลือกไว้มันสิมีความเหี่ยว ความสดชื่นมันก็สิหายไป เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้อง จากสิขยายพันธุ์จากการตัดจากสวนของเฮาเนี่ย จากที่ท่อนพันธุ์ของเฮาเองเนี่ยครับ ก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยครับ นี่เป็นตัวอย่างครับว่า ปลูก ในพื้นที่ของเฮาได้เลย โดยบ่ต้องชำครับ ตัดแล้วเอามาเสียบ ตัดมาเสียบ ตัดมาเสียบเลยครับ นี่ครับ มันแตกกอดีทุกอย่าง ทุกต้นเลยครับ ตัดแล้วก็เสียบจึ๊บเสียบจึ๊บเลย บ่ต้องขุด บ่ต้องชำดินหยังยากครับ ขอให้มีความชื้น ขอให้มีฝนตกใส่ ครับ หญ้าหวานอิสราเอลนี่ปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายมากๆเลย อันนี้ก็ปลูกในคันแทนา กำลังสิแตกรอบใหม่แล้วครับ นี่ ตัดไปคลิปที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วเองครับ ตัดไปก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับหญ้าหวานอิสราเอล ว่าปลูกในพื้นที่ ประเภทชนิดดินแบบใด อันนี้คือคูคันแทนาครับ คูดิน คูสาที่ขุดขึ้นมาใหม่ มันเป็นมีแต่หินครับ มีแต่หิน บ่มีดินเลย ดินก็มีหน่อยครับ แต่ว่าก็สามารถปลูกหญ้าหวานได้ครับ นี่เห็นบ่ครับ กำลังสิงาม ขึ้นมาแล้ว สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ครับ บ่ว่าสิเป็นดินทราย ดินเหนียว ดินร่วน ยกเว้นดินที่มันแช่น้ำนะครับ ปลูกบ่ได้ครับ เหลืองตาย นี่เห็นบ่ครับ ขนาดมีแต่หิน เขาก็ยังงามครับพี่น้อง แตกขึ้นมากอบักใหญ่แล้วครับ ปลูกไว้ครั้งแรกนี่คือปลูกเหง้าเดียวไปเลยครับ ท่อนเดียว ถ้ามันติดแล้วมันจะงามแบบนี้นะครับ ที่ถ้าเราตัดไปรอบหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็สิแตกออก โอ้ มีแต่เหง้าบักเกิบบักงาบละบัดนี้ มีแต่เหง้าบักเบลอเบลอเบลา เห็นไหมครับ นี่คือพิสูจน์ให้เบิ่งว่าปลูกในพื้นที่ ดิน มีแต่บักหินก็สามารถงามได้ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าหม่องไหนมันแช่น้ำแล้วมันบ่งามครับ นี่ครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนดำนา ปลูกไว้คู่คันแท่นาคือกันครับ แล้วก็ น้ำก็ขึ้นมาท่วม น้ำขึ้นมาท่วมครับ เรียบร้อยเลยบ่ใหญ่บ่งามเลยครับนี่ แค่แหลอยู่ซ้ำนี่ครับ หมู่เขาเหล่ายาวพืชยาวพืชขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็สูงขึ้นมาแน่ สูงขึ้นมาแน่แต่ว่าก็บ่งามขึ้นครับ แต่ว่าก็บ่ตายนะครับพี่น้องบ่ตายเพียงแต่ว่าบ่ตายก็บ่โตขึ้นกัน นี่เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้น้ำขังแน่นอนครับ น้ำแช่แน่นอน บ่ใหญ่เลยครับ เรียบร้อย นี่ครับ ได้ถึงน้ำขังอ่ะ บ่งามเลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นว่า หญ้าหวานเป็นพืชที่มักน้ำก็จริงอยู่แต่ว่า บ่มักน้ำขังนะครับพี่น้อง เพราะคู่คันแท่หน้านี่ปลูกไว้ได้เบิดครับ น้อยเฮาก็สินำมาตัดมา ทำความสะอาดคู่คันแท่หน้าของเฮา นี่เห็นบ่ครับกำลังสิงามขึ้นมา สรุปหมองนี้ให้ฟังเลยนะครับพี่น้อง หญ้าหวานอิสราเอลนี่ ถ้าพี่น้องซื้อมาจาก ออนไลน์ทางไกล ก็จำเป็นต้องชำครับเอามาชำไปก่อนจนกว่ามันสิออกราก แตกหน่อใหม่ขึ้นมา จังเอาไปปลูกครับพี่น้องแต่ถ้าพี่น้องสิขยายพันธุ์อยู่ในพื้นที่ของเจ้าของเนี่ย มันบ่ต้องจำเป็นต้องชำก็ได้ครับเอาไปปลูกเลยครับเอาไปปลูกเลยแล้วรดน้ำหรือว่า น้ำฝนดีๆอยู่มีความชุ่มชื้นเนี่ย ติดแน่นอน 100% ครับ รับรองได้ครับช่องเกษตรกรรับรองครับ สำหรับพี่น้องสนใจอยากจะได้ท่อนพันธุ์ไป จำหน่ายทำไปเพาะปลูกนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางข้อความหรือว่า เบอร์โทร ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับใต้คอมเมนต์นี่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับช่องเกษตรกรพาชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ